สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนนะครับ ตอนนี้พามาชมเครื่องอัดฟางครับ สดๆใหม่ๆลงจากรถเลย เครื่องตัวนี้อยู่ที่บ้านสำโรงตำบลหนองสนิทอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ เป็น เมสซี่นะครับ เมสซี่ MF 228 นะครับ ราคาอยู่ราวๆประมาณ 380,000 นิดๆนะครับ อันนี้จะเอามา ใส่กับ M60 นะครับ M60 เป็นตัวลากนะครับ เป็นป้ายเหลืองมาจากฝรั่งเศสเลยครับ น่าจะเป็นตัวท็อปบอก อ๋อ ตัวท็อปของเมสซี่นะครับ ตอนนี้ รุ่นใหม่แต่ยังไม่ล่าสุดใช่ไหม ใหม่แต่ยังไม่ล่าสุดนะครับ นี้ ขึ้นรถมาจาก อำเภอลำดวนนะครับ จังหวัดสุรินทร์ กำลังจะลงมาใหม่ๆเลย นี่ทางร้านได้ตรวจเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น่าจะมีไฮดรอลิกยกหนวดกุ้งนะครับ อันนี้ เจ้าของรถได้ไปหาซื้อ ไอ้ control มาแล้วนะครับ เบิกศูนย์น่าจะ10,000นะครับหมื่นนิดๆเป็น control แปลงใส่ M60 นะครับ เดี๋ยว ท้ายคลิปพาไปชมนะครับ ว่าแปลงยังไง แปลง control ไฮดรอลิก ช่วยยกของ M60 นะครับ แบบไม่ต้องเปลี่ยนอะไรครับ เปลี่ยนแต่ control ของศูนย์ไม่ต้องแปลง เดี๋ยวพาชมรอบๆครับ นี่น่าจะทดลองมาแล้วนะครับ อันนี้มัดจำอยู่ประมาณ 20,000 นะครับ ทางร้านจะหาให้ ถ้าไม่ถูกใจก็หาใหม่ให้นะครับ จะโทรให้ไปเลือกก่อนนะครับ ถือว่าดีครับร้านนี้ ร้านใช่ไหมเหรอ ลำดวน
ที่19บ้านตะเคราะห์
เป็นร้านลุงหงานะครับอยู่ลำดวน กิโลเมตรที่ 15บ้านตะเคราะห์
บ้านตะเคราะห์ สนใจเข้ามาดูได้
ใครสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้ครับ ออกจากตัวสุรินทร์ประมาณ 30 โล พาไปชมในมุมนะครับ อันนี้เจ้าของบอกว่าเป็น6 ลาวนะครับ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับ วันนี้ วันที่ 9 ตุลานะครับ นี่เจ้าของว่าจะลงจากรถแล้วก็ ลองเกาะใส่รถเลยนะครับ เป็น M60 นะครับตัวลาก ถือว่าสวยครับสีเก่าจากนอกเลยสีเดิม สติกเกอร์เดิมจากนอก MF 228ชมกันไปเรื่อยๆครับ ได้ลองไหมนี่ได้ลองไหมวันนี้อ๋อลอง เดี๋ยวรอท้ายคลิปครับ น่าจะฟางก้อนนั้นมั้งครับที่เอามาลองอัดดู อาจจะสั่นๆนะครับ ไม่ได้เอาขาจับมา โอ้บรรยากาศก็ครึ้มครับเหมือนฝนจะตกลมก็มาเรื่อย
เราจะต่อเป็นแคนาดา
เจ้าของเคยมี อีกเครื่องนะครับ2เครื่องนะครับแต่ขายไปเครื่องหนึ่งไปออกเครื่องนี้ใหม่
เครื่อง
เป็นเมสซี่ รุ่นอะไรนะเมสซี่
แท็กซี่ 124
124 5 ลาว
ป้ายเหลืองแคนาดา
ป้ายเหลืองแคนาดาเจ้าของเขาว่ามา เดี๋ยวไปดูวิธีเกาะรถเกาะใส่รถนะครับ
จุดมัดขาว
ชมชุดมัดนะครับ
ไอชุดสายอยู่นี่เลย
ครับผม สั่งปั๊มแล้ว ปั๊ม เล่มสั้นมือปั๊มอ่ะ
ปั๊มอ่ะ ทำไมมันนี่เลยใช้อันนี้เราไม่จำเป็นเราใช้ปั๊มเล็กก็ได้เนาะ
ผมใช้เดิมจากรถเลย
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามัดยังไง
มันจะต่อข้างหลังง่าย
โอ้นี่ที่ต่อนั่นน่ะ
ไม่เคยเห็น
ครับผม
แล้วมันจะไปไหนนะทางนู้น
อีกลูกหนึ่ง
อ๋อ
อันนั้นไปด้านหน้าอีกลูกหนึ่งจะไปข้างบนอีก
สวยนะครับสีเดิม
โอ้นี่นะเนี่ยตัวเล็กเนี่ยนะ
ครับ
ไปดู แล้วก็ถอดเอาสายนั้นมาเสียบที่บ่
เปล่าครับจะมีอีกลูกหนึ่ง ของเดิมอยู่ก็ของแท้เลย
ตัวนี้
ก็อีกลูกหนึ่งก็จะเป็นตัวตะปู
อ๋อตัวมาจากนี่
ครับผม
แต่มันสวมนี้ได้นะ
ใช่ครับเปลี่ยนตัวล็อก
แต่มันตัวนี้มันสวมลงนี่บ่
ใช่
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่ง
โอ้10,000
60ทีมงานครับคันนี้ หอนจัดหอนจัดคันนี้ไม่ต้องห่วงครับ60มาดูวิธีการ ต่อกันนะครับนี่หมุน ให้มันสูงเท่ากับคอลากของตัวรถนะครับ เมสซี่ MF-228 เรียบร้อยครับเหลือแต่ใส่เพลา น่าจะได้ทดลองอยู่นะครับวันนี้
โอ้ยรถตรงนี้ได้บัตร
ผมก็ไม่มีความรู้
เดี๋ยวเอาแต่ใน
ใน เครื่องอัดนะครับ
นั่น
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยนะครับ
ไอ้ตัวปั๊มนี่เราต้องสั่งของมันเลยบอก
ล็อกเรียบร้อยครับ
ไกลหน่อย
นี่น่าจะลองนะครับรอลอง เดี๋ยวมาอธิบายตัวปั๊ม control แยกของ M60 นะครับ มันจะมีปั๊มแบบนี้ชุดแพ control แบบนี้อีกชุดหนึ่งนะครับจะมาวางตรงนี้วางข้างบนประกบตรงนี้ แล้วก็น็อตตัวนี้ก็ จะเป็นน็อตยาวกว่าเดิมนะครับ น็อตยาว3ตัวนี้จะเป็นน็อตยาวขึ้นมาข้างบนนะครับ แล้วก็จะมีหัว เป็นชุดข้อต่อเร็วนะครับเหมือนพวกรถพ่วงนะครับเอามาเสียบใส่แล้วก็ต่อ control ไป ปั๊มเฉพาะชุดแพนะครับประมาณ หมื่นพอดีนะครับหมื่น นิดๆ 15,000 15,000นะครับของศูนย์ครับ เป็นศูนย์เสรีรุ่งเรืองของสุรินทร์นะครับ เบิกศูนย์ เป็นชุดแพ control ครับ ตัวนี้จะมีกระบอกไฮดรอลิกช่วยยกครับ นี่มาดูวิธีอัดครับ การทำงานครับ นี่มาดูวิธีอัดครับ การทำงานครับ M60 มี PTO รอบเดียวนะครับ ถ้าเป็นพวก MU 49 57 แบบนี้จะเป็น PTO 2 ระดับนะครับอันนี้จะมีระดับเดียว ถ้าเจอหนาๆก็เปลี่ยนเกียร์นะครับ ไม่เหมือนพวก2ระดับนะครับจะเปลี่ยนรอบ PTO เอา ย้อนแสงนะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นครับ รอบเดินเบาครับ ถือว่าเงียบอยู่นะครับ อาจจะนานหน่อยนะครับคลิปนี้เป็นคลิปตอนเดียวจบเลย เดี๋ยวพาไปชมทางชุดมัดครับ ว่ามันทำงานยังไง มัดแล้วนะครับ อันนี้ตั้งไว้กี่เมตรเนี่ยครับ อ๋อ อันนี้ตั้งไว้เมตร 10นะครับ เครื่องเก่าตั้งไว้ที่เมตร 20นะครับ มันใหญ่ไป แถวนี้อัดตัดราคากันนะครับ ที่ก้อนละ13 บาท ก็เลยต้องตั้งเป็นเมตร 10นะครับ อันนี้เป็นตัวนับนะครับ ไปดูด้านหน้าครับ อันนี้รอบเดินอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับ PTO รอบเดียวเดินอยู่ที่ 1,500 รอบนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กับเจ้าเมสซี่ 228 นะครับ ตัวท็อปแต่ยังไม่ล่าสุดนะครับ ขอบคุณครับ